สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับสอนภาษาอังกฤษบ้านครูเปิ้ลนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยข้อสอบกพภาคกนะคะ เป็น conversation ในระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทกันบ้างนะคะ ครั้งที่แล้วเราเฉลยในระดับต่ำกว่าปริญญาตรีไปแล้วครั้งนี้เรามาดูในระดับปริญญาตรีปริญญาโทกันบ้าง ค่ะ โครงสร้างข้อสอบก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็น conversation นะ vocabulary grammar แล้วก็ reading นะคะ ซึ่ง reading เขาจะแยกเป็นบทความสั้น แล้วก็บทความยาวนะคะ ในส่วนของ conversation ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโทเนี่ยนะคะเราก็จะมาดูก่อนเนาะเดี๋ยวคอร์สติดปีกความพร้อม เดี๋ยวครูเปิ้ลค่อยพูดทีหลังเนาะ เป็นคอร์ส Online นะคะทีนี้เราลองมาดูข้อสอบนะ ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโทนะคะ ก็คือในส่วน conversation เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเหมือนกับว่าเป็น dialogue ซึ่งค่อนข้างยาวกว่าในระดับที่ต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะ ก็คือจะมีการถามตอบกันกลับไปกลับมาเนาะตัวอย่างเช่นเรามาดูนะคะ ในข้อสอบนี้นี่เป็นข้อสอบจริงเนาะ มี interviewer มี interviewer กับ interviewee interviewer ก็คือผู้สัมภาษณ์นะคะ แล้ว interviewee ก็คือผู้ถูกสัมภาษณ์ให้อัพเออกับ e เนี่ย er กับ double e เนี่ย มันมักจะใช้กับพวกแบบคนทำให้รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำใครเป็นผู้ถูกกระทำเนาะอย่างเช่น interviewer ก็คือผู้สัมภาษณ์ interviewee คือผู้ถูกสัมภาษณ์ มันมีอีกคำหนึ่งนะ คล้ายๆกันคือ employ นะคะ employ ที่แปลว่าจ้างงานเนี่ย ถ้า employer employer คือนายจ้างถ้ากลับกันเป็น employ อะไรคะ employee ก็คือลูกจ้างประมาณนี้ลักษณะเดียวกันกับ interviewer interviewee เนาะแต่วันนี้เราไม่ได้มาดูเรื่องศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูที่ conversation นี้กันต่อ interviewer พูดว่า "Good afternoon, please have a seat." ก็คือเป็นการสัมภาษณ์สมมติเราไปสัมภาษณ์งานเงี้ย คนมาสัมภาษณ์งานเราก็บอก "Good afternoon, please have a seat." ก็แปลว่าให้เชิญนั่งนะคะ please have a seat เขาจะไม่พูดว่า sit down sit down มันเหมือนการสั่งเนาะ เพราะฉะนั้นสุภาพเวลาเชิญใครให้นั่งก็พูดว่า please have a seat นะคะ โอเค interviewee ตอบว่าอะไรก็ไม่รู้จุดๆๆทีนี้เรามาดู choice ข้อ1ซิ ถ้าเกิดว่าเขาชวนให้เชิญให้เรานั่งเนี่ยเราจะตอบว่าไงดี มันมีข้อ 1 บอกว่า yes please เขาเชิญเราให้นั่งใช่ไหมคะ เราจะตอบว่า yes please ไหม yes please เนี่ยเป็นการตอบรับ ก็จริง แต่เป็นการตอบรับในกรณีที่ใครเขาเสนออะไรให้เราแล้วเราตอบรับด้วยความสุภาพอย่างเช่น Would you like some drink? Would you like some coffee? คุณต้องการเครื่องดื่มหรือกาแฟบ้างไหม แล้วเราต้องการเราก็ตอบว่า yes please อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ก็ได้ thank you หรือเวลาที่เขาบอกว่ามีอะไรให้ช่วยไหม Can I help you? แล้วเราต้องการให้เขาช่วยเราก็บอกว่า yes please นะคะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเขาไม่ได้เสนออะไรให้ความช่วยเหลืออะไรเราเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องตอบว่า yes please อ่ะ ต่อมา thank you thank you เนี่ยน่าจะเป็นคำที่ดีในการที่เราจะนั่งเนาะก็เหมือนขอบคุณนะคะอ่ะทีนี้เราเก็บไว้ในใจก่อนดูช้อยให้ครบทุกข้อนะ ต่อมาข้อ 3 with pleasure with pleasure แปลว่าด้วยความยินดี การตอบว่าด้วยความยินดีเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการตอบรับซึ่งเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกที่ดีที่ได้ทำสิ่งนั้น เราจะถึงพูดว่า with pleasure อย่างเช่นเขาขอให้เราช่วยอะไรอย่างเช่น Would you deliver a letter for me? ช่วยไปส่งจดหมายให้ฉันหน่อยได้ไหม เราก็โอเค yes with pleasure ได้ด้วยความยินดีอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรเรา แล้วเราก็ไม่ได้ตอบรับว่าด้วยความยินดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช้นะคะอ่ะข้อ 4 บอก sit down please อ่ะอันนี้ไม่ใช่เลยก็ต้องตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าเขาเชิญให้เรานั่ง แล้วเราจะไปบอกให้เขานั่งก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็เป็นข้ออะไรคะ thank you ปกติก็คือว่าเขาบอกให้เรานั่ง เราก็บอก thank you โอเค ทีนี้พอนั่งเรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อข้อ 2 ข้อ 1 ได้คำตอบไปแล้วนะคะ thank you interviewer บอกว่า how are you doing? How are you doing เป็นการถาม เหมือนกับว่าถามว่าสบายดีไหมนั่นแหละ แทนที่จะถามว่า how are you เราใช้สำนวนนี้ก็ได้นะคะ how are you doing ก็ได้เหมือนกันไม่ได้แปลว่าคุณทำอะไรอย่างไร แต่แปลว่าสบายดีไหม เป็นยังไงบ้างนะ how are you doing? Interviewee บอกว่า I'm fine, thank you เราจำไว้นะ เวลาถามว่า how are you doing เราตอบเป็นสถานะเรานะว่าสบายดีหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ไม่สบายก็ว่าไป ต่อมา interviewer ถามว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นประโยคคำถาม ดูได้จากมีเครื่องหมาย question mark นะคะ เป็นประโยคคำถาม แล้วทีนี้ interviewee ก็ตอบว่า No sir, I had no trouble at all. No sir. Sir เป็นการพูดกับคนที่เป็นคนสัมภาษณ์เราด้วยความสุภาพ แสดงว่าเขาเป็นผู้ชายว่าไม่ครับ I had คนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยนะเป็นผู้ชายนะเราก็ใช้ว่า sir ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะใช้ว่า madam อะไรเงี้ยเลย ma'am นะคะ No sir, I had no trouble at all แปลว่าผมหรือดิฉันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะเพราะฉะนั้นเขาควรจะถามว่ายังไงดีตรงนี้ เราถึงตอบว่าไม่มีปัญหาอะไรข้อ 2 มาดู choice นะคะ ถามว่า What is the problems at your office? มีปัญหาอะไรไหมที่ออฟฟิศของคุณ อันนี้มันเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะล้วงลึกไปนิดนึงนะคะ เราไม่ควรเขาโดยมารยาทแล้วเขาก็จะไม่ถามกันนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่น่าถูกนะคะ ถึงเราจะตอบไม่มีปัญหาอะไรก็ตามเนาะ ต่อมาข้อ 2 Did you like the office you worked? คุณชอบออฟฟิศที่คุณทำอยู่ไหม เออ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นคำถามที่แบบค่อนข้างจะล้วงลึกไปนิดนึงเนาะ แล้วคำตอบที่เขาให้มา มันบอกว่าคำตอบที่เขาให้มาบอกว่าอะไรนะ No sir, I had no trouble at all แปลว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็คือตอบไม่ตรงกับคำถามที่เขาถามว่าชอบไหมใช่ไหม เออ บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย อย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ ต่อข้อ 3 Was there any problems at the office? แบบว่ามีปัญหาอะไรไหมที่ออฟฟิศ คือคำถามเหล่านี้คล้ายๆจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลย คือถามว่ามีปัญหาอะไรไหมที่ออฟฟิศเก่าที่ทำงานอยู่อย่างเงี้ย แล้วข้อ 4 Did you have any trouble finding us? ข้อ 4 หมายความว่าคุณมีปัญหาอะไรไหมในการที่เหมือน finding us ก็คือมาพบเราที่นี่ หมายถึงว่ามาที่เนี่ยลำบากไหม มาที่ออฟฟิศเนี่ยเป็นไงลำบากไหมรถติดไหม หรือว่ามาถูกไหมหลงทางหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่ดีที่สุดในการที่เราเพิ่งรู้จักกันเป็นครั้งแรกเพิ่งเจอกันใช่ไหม เราก็ไม่ควรจะไปถามว่าเออเป็นไงที่ออฟฟิศมีปัญหาอะไรไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถามคำถามแค่พื้นๆก็พอ เชิญให้เขานั่งแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างมาที่เนี่ยแบบว่าหายากไหมอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาทำคำถามประเภทข้อสอบประเภท conversation เนี่ย นอกจากเราต้องดูให้มันถูกตอบให้ถูกกับบริบทแล้วเราควรจะดูแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไร ความเหมาะสมในการพูดคุยกับสถานการณ์นั้นๆด้วยนะคะว่ามันควรจะถามอะไรกันเนาะโอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่เหมาะสมมากที่สุด เออ Did you have any trouble finding us? คุณมีปัญหาอะไรไหมในการที่แบบมาสถานที่แห่งนี้มาหาเราที่นี่ เขาตอบว่าอะไร No sir, I had no trouble at all. โอเค เป็นคำตอบที่ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มาที่เนี่ยก็คือสะดวกมาก ต่อมา interviewer บอกว่า Could you tell me a little about your อะไรสักอย่างหนึ่ง คุณช่วยเล่าอะไรสั้นๆ สักเล็กน้อยเกี่ยวกับของคุณหน่อย เกี่ยวกับอะไรของคุณสักอย่างหนึ่ง แล้วทีนี้ต้องมาดูคำตอบ I graduated from UCLA in 1995 graduated เราเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยหมายถึงว่าจบการศึกษาใช่ไหม จากที่ UCLA ในปี 1995 with a bachelor's degree in journalism ซึ่งได้รับ bachelor degree ก็คือปริญญาตรีเนาะ ปริญญาตรีเกี่ยวกับทางด้าน journalism คือพวกสื่อสารมวลชนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาถามก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร การศึกษา เพราะเขาบอกว่าจบจากที่ไหนมาอะเราลองมาดู choice ซิอันไหนเกี่ยวกับการศึกษาบ้าง hobbies ไหมงานอดิเรกไม่ใช่ private life ชีวิตส่วนตัวก็ไม่ใช่ เนาะ previous experience previous แปลว่าก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นศัพท์ที่เจอบ่อย previous experience คือประสบการณ์ก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่ใช่อีกเพราะมันก็ไม่ตรง educational background อ่ะข้อนี้ใช่เลย ก็คือแบบว่าการศึกษามีอะไรมาบ้าง เรียนอะไรมาบ้างเนาะ educational background เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูก โอเค ต่อมา ถาม educational background ไปแล้ว เขาจะพูดอะไรต่อ ทีนี้ใช่ไหมคะ คนถูกสัมภาษณ์ก็เล่าไปว่าจบอะไรมา ทีนี้จบอะไรมาปุ๊บ ปริญญาตรีปุ๊บ เสร็จ interviewer ถามว่า any postgraduate degrees แล้วมี post post แปลว่าหลัง แล้วหลังจากเรียนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ย ได้เรียนอะไรต่อไหม interviewee พูดว่า yes นะแสดงว่าเรียนนะคะ I enroll in NYU's master program for journalism ก็คือได้เข้าเรียนที่ master master นี่แปลว่าปริญญาโทนะ ปริญญาโทใน journalism อีกพวกสื่อสารมวลชนอีก and และอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้ว interviewer ก็ถามว่า how about you แล้วเป็นคำถามเนาะ แล้ว interviewee ก็ตอบว่า after I left NYU ก็คือมหาลัยที่เรียนปริญญาโทนะคะ I worked for a year at Cincinnati Dairy ฉันก็ได้ทำงานประมาณ 1 ปีที่ Cincinnati Dairy ก็คงจะเป็นเหมือนกับว่า ชื่อของสิ่งที่เขาทำงานด้วยนะคะ หน่วยงานที่เขาทำงานด้วย ทีนี้ข้อ 4 กับข้อ 5 เราเติมอะไรดี คือฉันเรียนปริญญาโทที่นี่ and อะไรต่อดีอะข้อ 4 มาดู choice สิปึ๊บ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 ลองมาดู choice นะคะ and didn't finish คือเรียนไม่จบ หรือ and drop out in 1998 แล้วก็ drop drop out คือออกมาก่อน หยุดเรียนแล้วก็ drop drop ไปอย่างเงี้ย หรือ earn a degree ได้รับปริญญา หรือ took a break คือไอ้พวกเนี้ยความหมายเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันความหมายเดียวกันมันต้องถูกทั้งสองข้อ ซึ่งในข้อสอบเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาถามว่า post graduate เขาเรียนเนาะเขาก็น่าจะเรียนจบ ซึ่งอันนี้หมายถึงเรียนไม่จบทั้งคู่เลยนะ เออ ความหมายเหมือนกัน took a break ก็คือแบบเบรกไป ไม่ได้เรียนอย่างเงี้ย ไม่ได้เรียนต่อ เพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องโดดเด่นและมีความหมายต่างมาข้อเดียวคือ earn a degree คือได้รับ degree ก็คือ degree ในที่นี้ก็เป็น master degree ของเขาคือปริญญาโทนะคะ โอเค เพราะเขาบอกเขาเรียน post graduate ด้วยทีนี้หลังจากนั้น ข้อสุดท้ายก็คือ how about your แล้วอะไรของคุณเนี่ย after I left NYU I worked มีคำว่า work และแสดงว่าต้องถามเกี่ยวกับการทำงานใช่ไหมคะ มาดู choice ข้อ 5 อะไรที่เกี่ยวกับการทำงาน Previous job ก็คืองานก่อนหน้านั้นล่ะ Post education อันนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าถามไปแล้วเนาะเรื่องการศึกษา Work experience อันนี้เป็นไปได้ประสบการณ์การทำงาน Other qualifications other แปลว่าอื่นๆ qualifications คือคุณสมบัติ เขาก็ไม่ได้กล่าวถึงเนาะเขาพูดถึงว่าไปทำงานที่ Cincinnati Dairy ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในบริบทนี้ที่สุดก็คือ work experience คือประสบการณ์การทำงานนั่นเอง ก็คือ work experience โอเค ถ้า previous job คืองานก่อนหน้านี้ มันก็คือจะต้องเล่าเฉพาะแบบว่างานก่อนหน้านี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยเขาถามกว้างๆ แล้วเขาก็เล่าตั้งแต่งานแรกเลย เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็น work experience เริ่มเล่าตั้งแต่งานแรก แล้วอาจจะมีงานต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เนาะ ไม่ยากเกินไปนะ ข้อสอบของระดับปริญญาโทเนี่ย ก็จะแบบยาวกว่าระดับต่ำกว่าปริญญาโทนิดนึงนะคะ แล้วก็เขาจะต้องให้ดูให้มันเหมาะกับพวกบริบทในการถามตอบด้วย ค่ะ โอเค ถัดไปนะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ที่แบบจะเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะทำข้อสอบกพ.ภาคกภาษาอังกฤษเนี่ยให้ได้แน่นๆขึ้นเนี่ยครูเปิ้ลก็ได้จัดทำคอร์สนะคะ ติดปีกความพร้อมพิชิตกพ.ภาษาอังกฤษไว้ ซึ่งทำร่วมกับเว็บไซต์ Skill Lane นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจลองคีย์เข้าไปในเว็บไซต์ Skill Lane ดูนะคะ แล้วก็คีย์พวกเตรียมสอบกพ.ติดปีกความพร้อมพิชิตกพ.ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะแบบมีสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ มันก็จะเป็นคอร์สแบบนี้ ถ้าเกิดใครสมัครคอร์สแรกเนี่ยเหมือนจะมีส่วนลดให้ด้วย 300 บาท แล้วลองเข้าไปดูเงื่อนไขดูนะคะ ในคอร์สนี้เนี่ยก็จะมีประมาณ 12 ชั่วโมง เรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ ตั้งแต่แนะนำคอร์ส วิเคราะห์ข้อสอบในแต่ละส่วนนะของภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็วิธีในการทำข้อสอบต่างๆ ปูพื้นฐานต่างๆ แล้วก็มีแบบทดสอบให้พร้อมเฉลยอย่างละเอียดนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบมั่นใจในการทำข้อสอบแล้วก็ผ่านแน่นอน เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดสอบไม่ผ่านภาษาอังกฤษก็เท่ากับสอบไม่ผ่านกพ.เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจกันให้ดีๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ